สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับคิดถึงผมบ้างไหมเอ่ยตอนนี้นะครับพี่ก็ได้กลับมารันวงการต่อนะครับหลังจากที่หายมาอย่างเนิ่นนานเกือบเป็นแสนแสนปีเลยนะทุกคนโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับพี่ก็อยากจะมาทดลองฝีมือดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยพี่จะสามารถพิชิต heroic ได้ภายใน สิบสอง ชั่วโมงหรือเปล่านะนี่นะครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่แค่แพลตินัมหนึ่งจำนวนสี่ดาวด้วยกันนะครับคือเราจะกดไปแบบ solo rank นะครับคือก็อยากจะรู้ว่ามันจะบันเทิงแค่ไหนอะถ้าเรากด solo rank ไปนะครับผมอ๋อฮอบันเทิงแน่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใครที่ไม่กดไลค์เนี่ยนะครับก็ <laughs> พี่ก็รู้สึกเสียใจอยู่หรอกนะครับมาหาห้องอย่างไวรับรองว่าบันเทิงแน่นอนเจอทีมเล่นไม่เป็นก็ตายสถานเดียวเฮ้ยมีคนเปิดไมค์ด้วยสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็มากับชุดซานตาคลาสรู้สึกว่าแบบมันจะแบบมันโคตรโนตึงโนก๊อตจริงๆเพราะว่าชุดนี้มันเอามาขายมันเอามาแจกแค่ครั้งเดียวแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ไม่เอามาอีกเลยนะครับผมใครที่ทันช่วงนั้นเนี่ยก็ดีใจไว้เถอะนะเพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดแรของแท้เลยครับไม่จำเป็นต้องแบบซื้อแบบพวกชุดอะไรนะเอลซูอะไรสักอย่างนี่แหละเฮ้ยมันเปิดแล้ว มาดิครับ อ๋อ อ๋อบันไลเลยครับผมบันไลเลยกดคนเดียวดูยืนหลังกันหมดสามตัวเลยโคตรเทพดูดูเขาเล่นกันนี่นี่เป็นไงเป็นไงยิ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 งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงกดคนเดียวบันเทิงไว้ละมึงรอบนี้เราจะเอาอาวุธที่ไปกำลาบฝ่ายศัตรูนะครับผมแน่นอนว่าเกมนี้ผมต้องเล่นปืนลูด ปืนลูดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเกิดว่าเราไปเล่นกับทีมเราก็ยังพอมีโอกาสเล่นปืนประเภทนัดเดียวอะไรเงี้ยอย่างเช่น Desert แต่ถ้ามากับ solo team เนี่ยบอกเลย <laughs> ไม่ไหวจริงต้องเล่นปืนลูดเพราะว่าเพื่อนมันไม่น่าจะตามเราทันเล่นเร็วเกินก็มีโอกาสพลาดสูงนะถ้าเพื่อนไม่ตามเฮ้ยตามเรามาตามเรามาเออดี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  เพื่อนเราแบบแต่งชุดผู้หญิงทั้งแก๊งเลยนะผมแบบชุดซานตาคลอสหัวงอกๆคนเดียวว่ะโอ้ยหาตัวไม่เจอโอ้ยกูโดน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 เพื่อน เพื่อนเราไปช่วยอือหือ มุมหากิน มุมหากิน เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอโล่มันหมดก่อน โล่หมดยังจ๊ะมาทางนี้แน่นอน อาจารย์เอ๋เหมือนรู้อะครับเหมือนรู้ อ๋อไอ้อ้าวกลับกลับ เล่นเชิงหน่อย โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้มันมีสองตัวสองตัวหาไม่เห็นโอ้ชุดมึงก็เข้ากับสีกำแพงเนาะ ดูเหมือนว่าผมยืนข้างหน้าผมจะไม่ปลอดภัยไว้ทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นสายยิงไกลกันบ้างคือทุกคนต้องเข้าใจนะครับอันนี้ไม่ได้อ้างนะครับก็คือบางทีเราแบบเล่นยืนหน้าเราอาจจะไม่ work กับทีมนี้เราจำเป็นต้องเล่นไกลสำหรับทีมนี้นะครับแต่ละทีมเราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเล่นไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนบุกไหมเห็นไหมเขาก็จะยืนรอมานี่ โอ้มีปืนชาร์จกันมีปืนชาร์จยืนรอโคตรไกล ไม่เอาหน่อยเหรอ นี่นี่อย่าให้พี่ของขึ้น เออจะได้ไม่ต้องโดนลุมกระทืบอุ้ยตาย โอ้ยมันมีโล่มาโล่หมดยังรอโล่มันหมด โอ้ยโอ้โหโดนสวนเย็ดเพ่ดูดิฮะเพื่อนไม่มาครบช่วยผมเลยอะ เอ้ยเอ้ยมีคนมีคนใจดีแล้ว ไปรัวเออมันต้องอย่างนี้ <laughs> บันเทิงเลยครับนี่นะจะเป็นประมาณนี้เลยกด solo rank อุ้ยมันดักมันดักมาขวามีอะไรมีอะไรร่วงลงมาหรือเปล่าวะ อ้าว โอ้ยจะวัดเชิงเหรอเฮ้ยทำไมส่องกระขบแล้วมันไม่ล็อกเป้าให้วะเดี๋ยวจะยั่งเชิงให้ดูไอ้น้อง เอาล่วงแล้วเหรอแป๊บเดียวเองเนอะอยู่ไหนเจอข้างบนเหรออ้าว อะไรหยออะไรหยออะไรหยอเปิดก่อนนะเนี่ย นี่ขนาดเปิดก่อนนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มายังไงอะเอ้าเอ้ยโอ้โหมีอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย save ผมดิเอ้าโอ้โหไม่ save ไม่ ice wall เลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหนี่ครับเล่นโซโล่เล่นโซโล่บันเทิงเลยครับวิ่งเข้าไปแตกจังหวะนี้งานหยาบงานช้างงานโคตรงานตึงงานอะไรไม่รู้งานวงงานวัดงานเทศกาลเฮียอะไรก็เอาไม่อยู่ครับ เดือดเกินเดือดเกินยิงตับตับโอ้โหศัตรูลอยขึ้นไปบนฟ้าวิ่งไปซึ่งหน้าไอวอลไม่ตั้งจังหวะนี้โดนศัตรูสวนโอ้ย เอางี้เอางี้เพื่อนเพื่อนตามเรามาถ้าเราเล่นนำหน้าเพื่อนต้องตามผมมานะเว้ย ไม่งั้นเราจะกลับไปเล่นหลังเหมือนเดิมจะไม่มีใครยืนให้พวกนายนะโอ้ยโอ้ยเพื่อนเปิดแล้วเข้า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  อุ้ยลูกอะไรลอยมา หลบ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  อะไรครับสวนคืนไปก่อน มาอาวุธลับผมได้มาแล้วตอนนี้ อืมต้องเจอดีโอ้ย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  โอ้ย โอ้ยิงผิดตัว ปิด อย่ายิงกู โอ้ขาไหนมันยิงโอ้ยิงยิงยิง เออเออเอออย่างนั้นแหละสวยสวยโคตรสวยโคตรสวยโคตรสวยตึงตอนนี้นะครับพี่ก็แบบว่าได้ปืน เวกเตอร์คู่มาแล้ว เราแล้วว่าเกมนี้ผมจะต้องไม่พึ่งเพื่อนแน่นอน แม่ทำงานลูกทำทรงอันนี้ก็ไม่เอา อะไรอะ โอ้เข้าหัวไม่แตกเข้านิดเดียวเองเบาเกิน โอ้แย่งเออตายไปเถอะอีดอก เอ้หัวแตก โอ้โอ้ก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี โอ้ยโดนแย่งไป โอเคตอนนี้เราก็เหลืออีกกี่เกมวะเนี่ยอีกสองเกมเกมนี้ถ้าแบบทีมเล่นดีเล่นโอเคนะครับก็อาจจะชนะศูนย์สี่อย่างรวดเร็วเลยนะ คือแบบมันมันจะไม่ตึงเหมือนเกมที่แล้วอะทุกคนเข้าใจผมไหมอันแน่จะวัดเชิงกับพี่หลอยน้องไอ้เพื่อนตามเรามาหน่อยตามเรามาหน่อยนี่แค่ปืนพกไม่ต้องแคมป์ก็ได้ ตามมาหน่อยโอ้ยโอ้ โดนเปิดหัวส่วนนะเพื่อนไม่ตามมาละมึงยังแอบอยู่ที่เดิม กูจะบ้าแล้ว เอ้ยอ้าวนี่ไง เนี่ยคือแบบเพื่อนเลยข้างหลังมึงยังไม่มาอีกมึงเนี่ยมึงเดินเดินอะไรเนี่ยโอ้โหบันเทิงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท้อแท้ว่ะทุกคนนะเอามาอ่าเดี๋ยวเขาเป็นคนสุดท้ายแล้วครับผู้กล้าแห่งพงไพรตอนนี้เขาจะชุบผมได้ไหมผมกำลังคานไปหาเขาอยู่ แม่งเอ้ยเร็วๆอุ้ยทนุถนอม โอเค โอเคเพื่อนกูยกโทษให้ที่กูด่ามึงมาเฮ้อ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  น็อกหนึ่ง น็อกไปสอง ไปละจ้าจุกรู เลือดเราไม่มีครับ เอ๊ะเล่นปืนอะไรนะ เมื่อกี้เล่นปืนอะไรนะ ปุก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 ฟังเสียง เล่นปืนอะไรครับเล่นปืนอะไรครับ เออ นี่แหละครับถ้า save ผมไว้ตั้งแต่ต้นมันคงไม่ตึงขนาดนี้หรอก มาเป้าหมายเกมนี้คือขอ สี่ศูนย์ หน่อยละกันตอนนี้เราได้มาสามคิวนะครับทุกคน แน่นอนอดีตแบบ top ประเทศมาแบกมันก็ต้องแบบตึงตึงเปี้ยอยู่แล้วอะ เออไอ้นี่กล้าเล่นว่ะสวย ไอ้คนที่ชื่อไก่เออ มามายิงยิงตอนนี้จังหวะนี้ไก่ฟุกเกมเป็นคนพลิกเกมกลับมานะครับถึงแม้มันจะไม่มีพี่ ระเบิดลอยริบลิ่วไปคนนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าไอคนนี้แบบอนาคตมันต้องไปได้ไกลแน่นอนเพราะว่าอีกอย่างเนี่ยไอคนที่ชื่อไก่ฟุกเนี่ยเมื่อกี้คือมัน คือทุกคนเข้าใจผมไหมมันกล้าเล่นมากเว้ยมันไม่ได้กลัวเหมือนแบบพวกคนอื่นๆเว้ยโอ้โหเล่น เอ ดับเบิลยู เลยเหรอโอ้ my god ฝีมือถึงไหมน้องถ้าฝีมือไม่ถึงเอามาให้พี่นะเดี๋ยวพี่เล่นให้ดู สวัสดีครับ มาแล้วเหรอหุยหุยมันวาร์ป น่ากลัวว่ะอุตส่าห์เดินมาแบบให้ท่าแล้วก็จากไป มาอ่อยเหยื่อใช่ไหมเมื่อกี้มันเป็นแผนอะไร ไปเพื่อนเพื่อนยืนรออะไรตรงนู้นนะเพื่อน <laughs> บักฮามึงเอ้ยบันเทิงเลยครับกดโซโล่ดูโอ้โหเทคนิคขั้นสูงเทคนิคขั้นราชันกลัวเกิน โอ้ยวิ่งบวกกันมันก็จบปะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไอ้ฟุกเป็นตัวอย่างเนี่ยเฮ้ย โอ้ยอะไรจะ save ตัวเองปะนัดจังหวะนี้ฟุกยิงสวนฟุกตายแล้วตัวเต็งแตกแล้วครับจังหวะนี้ถ้าผมไม่โดนหลอยซะก่อนนะแบบ กูกูได้นานแล้วอ่ะตอนนี้ฟุกมากับผมว่ะ รับรองว่าอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนี่เปิดหัวไป เปิดหัวไปครับ ไอ้นี่มันเล่นระเบิดว่ะ เชิงมึงตึงเนาะ เชิงมึงตึงเนาะ ไปไหนละ เชิงมึงตึงเนาะเล่นระเบิดเนาะ เชิงมึงตึงเนาะเล่นระเบิดเนาะ เอาเฮ้ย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 ขี้โกงว่ะขี้โกงมันชุบมันชุบมันชุบ สวยสวยสามตามไม่ได้ตามตาม เออ โอ้ยมันมันลุกแล้วมันลุกแล้ว โอ้ยเสียของหมดว่ะ เอออย่างนั้น มาเปิดหัวโยก ร้องโปไปดิ เอาเอาเอาร้องโปไปดิ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกแล้วว่าจะเป็นสี่หนึ่งเห็นว่าแบบหายไปนานคนดูคิดถึง วีตาย ตายแล้วเหรอ มันมีตัวครบไกล เอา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  เฮ้ยไอ้ผมไม่ติด มันไล่แล้วมันไล่แล้วเนี่ยครับเรามาดูสเต็ปนักแข่งอะไรดีกว่านะครับ ดักซุ่มโจมตีอยู่บนทวีปเอเชียนะครับบนเทือกเขาหิมาลัยนะครับดูจังหวะนี้ส่องไปแล้วเออจังหวะนี้ล่วงมาแล้ว คือเขาจริงๆเขามีปืนชาร์จเขาวิ่งแบบชาร์จช่วยเพื่อนมันก็จบเกมแล้วใช่ไหมครับ มา พวกนี้นี่เหมือนแบบเขาจะแบบตั้งใจเล่นขนาดนะครับผมส่องโคตรนานเอ้ย ปรบมือเลยครับ ปรบมือครับผมโฮโฮโฮซันตาคลอสตอนนี้เราได้มาห้าดาวแล้วเหลือแค่หนึ่งเกมนะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี รองของผมนะครับนี่เราได้มาเจ็ดคิวนี่ว่า มาเจ็ดคิวผมก็อุ่นใจละ ลองเชิงกันหน่อยบอกเลยว่า เอ็ม ห้าร้อย ผมแบบไม่ได้เล่นนานแล้วยิงไม่คมเลย โอ้โห โดนกดตัวโคตรเจ็บ โอ้ โอ้ มาไงเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย โดนยิง โอ้สมชายครับ ตอนนี้เหลือแค่สมชายสมชายชายสมศรีสมชายชายสมศรีหลังก็เข้าหลังก็มีแต่วันนี้ยิงไปเกมแรกแบบไม่ไม่น่าจะไม่ไหวอะ เฮ้ยมันเอาตัวละครบอท มันชักจะหยามผมเกินไปแล้วมันเอาตัวละครบอทมาเล่น โดนยิงหัวไปศูนย์ สอง ศูนย์นะครับเป็นเลขที่นำโชคจริงๆนะครับอืมไม่ธรรมดาไหมล่ะมึง โดน ขอบคุณครับ มีคนไปไอ้วอลแล้วด้วย ไม่แตกโอ้ สวย อยู่ไม่อยู่ข้างนอกป่าวะ เออโอ้โดนอ่ะตัวแตกเฮ้ยกูยังไม่อยากตาย เออเออยิงมันยิงมันยิงยิงยิง อ่ะดึงกูดึงดึง ดึงดึงเดี๋ยวเป็นคนไปปิดฉากเอง มาโอ้โหโดนโดนสมชายเก็บไปแล้วว่ะ คือผมอยากให้ จี เอ็ม แบบปรับระยะการยิงของปืนไอ้นี่หน่อยครับเนี่ยปืนปืนซองเก่าเนี่ยเห็นปะ คือเมื่อกี้แบบ เนี่ยศัตรูอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหมไอ้ทุกคนเห็นไอ้ไอ้หัวขาวๆปะคือ damage เข้าหัวแค่รอเอ้ยตุ้ยแค่ยี่สิบสามอะ damage แดงอะได้ยินข่าวว่าอัปเดต patch ใหม่นะครับจะมีการปรับลิงลิงนี่แบบจะโคตรโหดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้เนี่ยมันจะรี cooldown ให้ ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยนะครับทุกคน เอ้ย อะไรอะไรมองอะไร เอาหัวโยกหัวโยก ซ้ำสิครับ ปิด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  มาดิครับผมมาดิครับ บอกแล้วผมไม่ได้มากับไก่ ต้องเล่นเชิงโหดๆใส่มันแล้ว นี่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 เจอมือสไนสมชายผมไปไอ้สมชายแบกว่ะผมไม่ยอมเสียหน้าแน่เลยเนี่ย อุ้ยวิกเตอร์คู่ อุ้ยโดนไปแล้วโดนไปแล้ว โดนไปแล้วเหรอ โดนไปแล้วเหรอครับโดนไปแล้วเหรอขอเสือกหน่อย เมื่อกี้ตัวนึงอยู่ตรงนี้ ขึ้นไประวังหัวมันขึ้นไปแล้วสมชาย สมชายพ่อมึงมา แป๊บหนึ่งครบอยู่ครบอยู่จะขึ้นไป อยู่ไหนวะ ไวมาก โอเคสวยน็อกไปแล้ว เอออัดตัวหน่อยแล้วกัน คันไม้คันมือจังหวะมันไม่ให้เลย ผมต้องเล่นเชิงเชิงหนาเชิงตึง ไม่ไม่ไม่ร้องโปรครับน้อง เฮ้ยยังจะชุบกันอีก เฮ้ยตัวที่กูยิงดาวนะเฮ้ยไม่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  โอ้สมใจ สมใจไม่เก็บไปก่อนกูแล้วโอ้มันจะชุบหาแม่มึงเหรือมันเกินไปเปล่าทุกคน ผมท้อว่ะ เฮ้ย เนี่ยครับบางทีทีมเล่นดีเกินมันก็น่าเบื่อนะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่ก็เข้าสู่ heroic หนึ่งดาวแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับ challenge สิบสองชั่วโมงของพี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมว่าแค่คิดตาม <laughs> ไอ้ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับห่างกันกับไอ้สมชายแค่สามคิวอ่ะสุดท้ายถ้ามันให้ผมนี่คือผมได้แล้ว